พักเหนื่อยกันบ้าง ไม่ใช่แคบๆถนนเทศบาลนะ2 โล 3 โล พักเหนื่อยก่อน
พักเหนื่อยพักเหนื่อย
พักเหนื่อยก่อน
พักเหนื่อยก่อน
<laughs>
มาเลยขึ้นมาเลยแดงอย่างนั้นน่ะ
จับแล้วก็ขึ้นมาเลย ถ้าไม่เอาขึ้นอย่าไปจับมัน <laughs>
พักกินน้ำก่อนจ้า
พักกินน้ำก่อนจ้า ยังอีกยาวไกลครับเนี่ยกว่าจะรอบเทศบาลนะ จิตอาสาหมูสองลายผงเป้าโนนทองตรงนี้ เนี่ย เขาเก็บกิ่งตายอย่างเดียว ถนนรอบเทศบาลครับจิตอาสา มาช่วยกันพัฒนาถนน รอบๆเก็บกิ่งไม้ตายตัดแต่งต้นไม้ไปเรื่อยๆครับวันนี้ เนี่ยครับ ช่วยกันพัฒนา ให้มันเจริญหูเจริญตาบ้าง ร่วมด้วยช่วยกัน กิ่งเล็กกิ่งน้อยไหนพอ ตัดได้ฟันได้ก็ตัดแต่งกันลงมา กาบตาล ใบตาลรกเกิน ตัดออกครับแต่งให้มันดูดี